เซียนแห กรรมการบอกเต็มตัวขึ้นซอกครับพี่น้อง ขึ้นหรือยังขึ้นหรือยัง มาแล้วบานี่ อะไรขึ้นมา คนละผืนห้ามช่วยกันกติกาที่นี่ เริ่มกันเลยครับผมชีวิตเซียนแหสามสิบห้าชีวิต ที่บ้านวังแร่ โรงฆ่าสัตว์ <laughs> ตำบลวังโพ อำเภอ บ้านเลื่อมจังหวัดนครราชสีมา ดูไม่จืดครับพี่น้อง เริ่มแค่ปากแรกเท่านั้น ดูบรรยากาศทั่วไปครับผม เดือดเดือดเดือด เดือด หมดยังครับหมดยัง เดือดไหมเดือดไหม ปึ๊บขออนุญาต ซูมฝั่งนี้ บรรยากาศอื่นๆทั่วไป ที่เห็นแต่ การงัดฝาขึ้นมา โอ้ ซูมกลับ ทุกบรรยากาศที่บ่อนี้ โฟกัสไปแพไหนมีแต่เดือดเดือด สุดอลังการงานสร้างครับพี่น้อง ปากนี้มากจะมากกว่าสิบตัวครับผม ยังกำลังลำเลียงลำเลียงอยู่ ฉีกโลดฉีกโลดฉีกแหเด
อีกรถว่าแต่จะซอยกัน
บ่โฉด <laughs> บ่ฉีกไม่ทันเพื่อนเด้
แก้วแรงการทางเกษตรดีไหมนะ พอดีเอาไปให้เอาไป
ปลาสวายเยอะเนาะ ขาเดียวนี่ยังไม่จบครับพี่น้อง ฮ่าฮ่าฮ่า ดูมุมอื่นบ้างครับผม
รถเสร็จเราค่อยเปลี่ยนแหเด้อบ่ได้สิเปลี่ยนนะ
ตัวอ้วนอยู่นะ
บาทเดียวบาทเดียว พี่น้องเลือกชมเลือกดูได้เลยครับพี่น้อง ทุกแพ เต็มอึดตึดอัดตัด ขออนุญาตเลี้ยวขวามาครับพี่น้อง ปากนี้ยังไม่จบ ปากนี้ประมาณกี่ตัวครับน้องครับตั้ม
มันสิบตัวครับ
สิบตัว
อิ่มเลยแหบ่นี่พ้นแล้ว
เซียนตั้มที่ถามเมื่อกี้นะฮะเขาเดินทางมาจากจังหวัดร้อยเอ็ด
ครั้งเดียวได้ทิ้งเลยแหคนนั้น
<laughs> มาค้างคืน เซียนตั้มมาค้างคืนที่นี่หรือเปล่า มันหมานต่อไปครับทุกๆท่านเซียนแห
เชื้อแป้งถูกบาทได้เดียว
บรรยากาศเพลิดเพลินครับผม สำหรับคอพันแท้ดูเซียนปลา ปึ๊บนี่เลยครับพี่น้อง พยายพยายครับพยาย กระชากแรงๆครับพยายขึ้นมาปลามันใหญ่กว่าคนหรือเปล่า ระวังตกเรือของท่านนะยังเดี๋ยวเดี๋ยว ท่านช้าไปท่านช้าไป ช้าไปดูบรรยากาศอื่นก่อนครับพี่น้อง ฮึบพ่อใหญ่ ดิ้นกระเดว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  ฮึบฮึบฮึบ
พ้นแบบไหนพ้นพ้นไม่นะ
ฮึบซูมไปปาก แหสีเหลือง นั่นยกมาแล้ว
ถ้ากันกับพื้นเดียวตลอดสายรถหามเปลี่ยนแหโลกกับวางกันน่ะ ก็ต้องเปลี่ยนเด้อแหกันเอาพื้นเดียวตลอดเลย
แหสีม่วง โอ้โหข้างกำแพงครับพี่น้องบาท อึดตึดอัดตัดครับผม โอ้โห ทุกปากไม่แพ้กัน ทุกปากไม่แพ้กันครับนี่เลยลากมาเลย ฮึบนั่นเลยครับพี่น้องเลยเลยอึบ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 โอ้ คักคักคักสุดอลังการ อึบยกอีกแล้วยกอีกแล้ว ผมก็จะเริ่มพาทัวร์นะครับ มุมที่ผมถ่ายทำเปิดกล้องทางทิศตะวันออก ปึ๊บ ไปกันเรื่อยๆครับ เลือกชม ได้เต็มที่ ซูมไปปากนี้ แผลนี้ ซูมกลับซูมกลับมาดูปากนี้ครับพี่น้อง กำลังงัด งัดมาปึ๊บกดกด ปึ๊บ ปึ๊บ ซ้ายยก โอ้โห เพลิดเพลินเพลิดเพลิน ตามอีกตามอีก
พี่ปลดปลาหมดยัง ถ้าปลดปลาหมดเปลี่ยนเลยไม่ต้องเกี่ยวกับไม้ครับ ไม้ปล่อย เชื่อผม เอาแต่ปลาออก ไม้ปล่อยมัน
ปึ๊บ นี่ครับพี่น้อง แพสีขาวๆ ถุงมือสีขาวๆ หนึ่งตัว ปึ๊บ จะนับทันหรือเปล่า ปึ๊บใกล้ตัวเราเลยซวบ ปึ๊บกลับมา เหมือนเดิม ปึ๊บไปกันเรื่อยๆครับพี่น้อง ปึ๊บ ปึ๊บ อ๋อวิธีการ ใช้ขวด หักแง่ง สุดยอด ประสบการณ์เหนือเมฆ ปึ๊บ ปึ๊บซูมขวา นี่ครับ แหสีเหลือง โอ้ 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 ปาด โอ้ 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 ฝากครับพี่น้องนู่นเลย โอ้โห สุมกลับสุมกลับครับ ดึงกันคักๆเออ เรือบเรือบโอ้ เรือบ ฮึบ ฮึบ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  แค่เทคแรกเท่านั้นครับพี่น้อง เดือดไม่หยุดยั้งเลย ฮึบ กางเกงลาย เร็วนะเร็วนะ นาที นาทีนี้ท่านช้านี่ไม่ได้โชว์นะ ฮึบฮึบฮึบ ฮึบโอ้โห สุดจะบรรยายครับพี่น้อง ฮึบอยู่ปากริมครับพี่น้องขออนุญาตซูมไปนู่นเลย ต้นมะพร้าวนู่นเลยครับพี่น้องนู่นเลยอยู่บนเรือ ตีกันสนั่นหวั่นไหว โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้ ฮึบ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  ใกล้ๆเลยครับพี่น้องซูมกลับ ฮึบนี่เลยนี่เลย ฮึบโอ้โห อืม ฮึบปากนู้นครับพี่น้องนู่นเลยมือซ้ายหยิบหยิบ ปึ๊บงัด โอ้ คักคักคักว่ะ ปาดปาดปาด ฮ่าฮ่าฮ่าหมานทุกคนครับ บรรยากาศเก็บเกี่ยว ปึ๊บสูมกลับครับพี่น้อง ปึ๊บนี่เลยครับพี่น้องนี่เลยปึ๊บนั่นเลยเดือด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 เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยโอ้ ปึ๊บ โอ้โห โอ้ เดือดโคตรโคตร ปึ๊บโอ้ ไม่มีหยุดยั้ง ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บหนึ่งสองสามนับทันไหมโอ้โหนับไม่ทันครับกระบวนท่านี้ สูงกลับครับพี่น้องสามปากซ้อน สองชัดๆเลยดีกว่า สองเลย เหลือปากเดียวปึ๊บ ปึ๊บโอ้โห โอ้ ปึ๊บ ปึ๊บปากนี้ ปึ๊บ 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 ปากนี้ครับพี่น้องขวามือนิดนึง ปึ๊บ จะมี ริมด้านนู้นครับพี่น้อง นู่น ถัดไปสี่ห้าคนปึ๊บปึ๊บอ่ะ ปึ๊บมาเออปึ๊บขออนุญาตมาซูมปากนี้ครับพี่น้อง ดึงกันเลยดึงเลย ดึงแรงดึงแรงมากเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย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  งัดโตใหญ่ๆเลยนะครับพี่น้องเฮ้ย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  เฮ้ยมันสู่คักแท้วะเฮ้ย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  ปึ๊บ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 มา ปึ๊บขึ้นไปเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ปึ๊บ ปึ๊บแหสีเหลืองมั้ง ปึ๊บเป็นไงครับพี่น้อง แหสีเหลือง แหเขียวด้วยแหเขียวด้วย ปึ๊บ มาขึ้นไปแล้วครับผม ปึ๊บขออนุญาตซูมกลับโอ้โห ไม่ทันปากนี้ ตอนงัดไม่ทันนะเห็นแต่ งัดขึ้นมาแล้ว บรรยากาศทั่วไป ปึ๊บ โยกมาเรื่อยๆครับพี่น้องโยกมาเรื่อยๆ ปึ๊บ ปึ๊บ สามปากนี้เลยครับพี่น้อง โฟกัสสามปากเลย หนึ่งงาน ผมยังไม่ซูมฮะ ปล่อยโฟกัสนี่เลย ปึ๊บซูมสองปากนี้ สุดแล้วครับพี่น้อง โอ้ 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 มือซ้ายมือซ้ายโอ้โห สอง ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บโอ้ ดูไม่จืดครับผม เดือดแบบไม่ละสายตากันเลยครับพี่น้อง ปึ๊บรถกล้องมา ปากนี้ครับพี่น้องสองปาก เหลืองด้วยขาวด้วย ปึ๊บ ขออนุญาตโฟกัส ปึ๊บเฮ้ยโอ้ ปึ๊บ โฟกัสไปแหเหลือง แหเหลืองแหเหลือง ปึ๊บปึ๊บ เหลืองเหลืองม่วงด้วยครับม่วงด้วยโอ้โห กระจุยกระจายเดือดโคตรโคตรปึ๊บโอ้ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ซูมกลับ มีม่วงกับขาวครับ ม่วง ขึ้นไปแล้ว ขาวซูมกลับ ครับขาวคู่ ซ้ายแล้วขวา แหขาวคู่ซ้ายแล้วขวา ปึ๊บซูม แหขาวฝั่ง ด้านกำแพง ปึ๊บเอ้ยโอ้โอ้ โอ้ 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 ปึ๊บขออนุญาตซูม มาซ้ายมือ ปากนี้ ปึ๊บท่านช้าไปหรือเปล่าเนี่ย ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บงัดขึ้นมา สูมกลับครับพี่น้องสูมกลับ มุ่งไปแหสีเหลืองๆ ยืนแล้ว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ กติกา หวานคนเดียวปลดคนเดียวห้ามช่วยกัน สองปากนี้ครับผม ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บซูมปากนี้เลยครับพี่น้องปากเดียวเลย รอดึงรอดึง รอดึง ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บงัดมางัดงัดมา ปึ๊บ เฮ้ย ปึ๊บ ยังไง เฮ้ย ปึ๊บปึ๊บโอ้เดือดเดือดเดือดไม่เลิกโอเค ขออนุญาตปิดคลิปเทคแรกครับพี่น้อง พบกับผม เทคสองอีกตาม